ท่าศาลาประสิทธิ์ศึกษานะครับ ร้องเพลงพ่อขุนรามร้องไห้นะฮะ ถ้าเรื่องของดนตรีก็เริ่มมาตั้งแต่เสภานะดนตรีวงใหญ่ขึ้นส่งเสภาแล้วก็รับเป็น intro ก็วงใหญ่ใช้วงใหญ่ทั้งทีมบาสแล้วก็รับด้วยทีมแซก แล้วกีตาร์คีย์บอร์ดส่งด้วยวงใหญ่แล้วก็ส่งให้นักร้องร้องนะครับถือซะว่าเพลงนี้ท่าศาลาประสิทธิ์ศึกษา นำเสนอบทเพลงนี้ดนตรีได้ดีพอสมควรนะครับ
ค่ะ
ที่มาถึงโรงเรียนสันทรายวิทยาคมจากเชียงใหม่ลานรักลานเทนะครับก็เรียบเรียงเสียงประสานมาใหม่นะฮะใช้ขึ้นด้วยสล้อซอซึงในช่วงเกริ่นบทนะฮะ แต่คนที่เกริ่นก็เหมือนมีน้ำลายติดคอหน่อยเหมือนกันนะ <laughs> ไอตอนช่วงแรกนะครับทำเป็ดบอดนิดหน่อยในช่วงโซโล่นะฮะก็ทำได้ดีพอสมควรเหมือนกัน
ครับฟังแล้วเสมอๆเลยนะคะทั้งสองโรงเรียนนี้นะคะ
เดี๋ยวก่อนที่ผมจะคอมเมนต์ต่อ ผมอยากให้หนูร้องประโยคแรกให้ผมฟังอีกสักเที่ยวเอาดมไม่ต้องใส่ดนตรี
นักร้องหญิงนะคะจากท่าศาลานะคะ
นักร้องหญิง ร้องว่ายังไงครับ
พอมองเห็นควายนา นายว่าเป็นบ้านป่า
พอมองเห็นควายนา
พอมองเห็นควายนะใช่ไหมลูกลองพูดสิลูกพอมองเห็นอะไรลูก
พอมองเห็นควายนาค่ะ
ควายนา
พอมองเห็นควายนา
คือ ผมยอมรับว่าพอ
หนา
เป็นบ้านป่า
ฟังแล้วผมไม่ความหมายไปไม่รู้ไม่ออก
เมโลดี้อาจจะบังคับหรือเปล่าต้อง
บังคับน่าจะ
บังคับเขามันทำนองมัน
ร้องนั่น
ควายนะ
พาไป
ครับ
ค่ะ
ควายนา
ตรงเนี้ยที่ผมงุนงงอยู่แต่หนูก็ร้องยกประโยชน์ได้ว่าถูกนะครับ นิดหนึ่งที่หนูมีแผลอยู่ก็คือต่ำเสียงต่ำหนูกดไม่ลงนะครับแต่ว่าเสียงสูงดีมากๆเลย เพราะว่าเสียงดีจริงๆพลังเสียงดีมากๆเป็นนักร้องที่มีอนาคตนอกนั้นดีหมดครับ
อ๋อ
ขอบคุณค่ะ
ท่านสายพิทยาคมผมตั้งความหวังไว้สูงว่าหนุ่มนี่จะร้องแม่ลอยมาพอขึ้นมาตกมาตายเลยฮะ หนูร้องใหม่เลยประโยคแรก
รักพี่ยิ่งใหญ่ไพศาล
เนี่ยน่าจะรู้นะว่าผิดตรงไหน
พอแล้วครับพอ
ครูครับ
หนูครับ รักที่ยิ่งใหญ่ไพศาลนะครับไม่ใช่ไพศาลถ้าไพศาลนี่ก็ไพรไปสารปลอกสารกระบุงอะไรนะฮะ
ถ้าไพศาลนี่ก็เป็นป่าใหญ่ไปแล้วมหาศาล
เป็นป่าเป็นป่า
ไพศาลนี่ไปใหญ่แปลว่าใหญ่หนูต้องร้องรักผมเสียงไม่ถึง
รักพี่ยิ่งใหญ่ไพศาลเนี่ย
นี่ถูกต้องครับนี่ถูกต้องนะฮะ
นะ ตัวรอเรือกับลอลิงเขาอยู่ด้วยกัน
อยู่ด้วยกัน
หนูจะร้องสับสนกันหมดเลยระหว่างรอเรือกับลอลิงเนี่ย
ผมไม่ทราบว่าครูบาอาจารย์ท่านสอนมาแล้วท่านเน้นตรงนี้หรือเปล่าว่าเพลงนี้ ภาษาเขียนไว้ออกจะยากสำหรับคนร้องที่ไม่แข็งแรงทางด้านภาษา
มาที่ท่าศาลาเลยครับ
เป็นไงน้องเขาเต้นมีตัวกล้ำไหม ไม่เกี่ยว
<laughs> ไม่มีครับคิดงานตอบโจทย์ได้ดีนะครับคิดงานให้รู้เลยว่าเป็นเพลงของพ่อขุนรามร้องไห้เพลงมันบอกในตัวตนของการทำงานมาดูเรื่องชุดก็โอเคกับความเป็นไทยนะครับแต่นี้คุณมองเรื่องหนึ่งว่าพอเราเอาตัวเล่นกับตัวเต้นมาใกล้ๆกันเนี่ย มันกระโดดกันไปนิดนึงครับมันฉีกกันเกินไปนิดนึงแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราจะเล่นเป็นไทย contem มันจะต้องมาอิงกันสักหน่อยอันนี้มันไปคนละเรื่องเลยฮะดูแล้วมันจะ นักร้องอีก pattern หนึ่งเลยเต้น pattern คือมันดูแบบคนละอย่างกันนิดนึงนะฮะมันไม่มาหากันเท่าไหร่เพราะนี้มาดูรายการเต้นเหมือนงวดนี้น้องไม่ได้ต่อเนื่องการเต้นกับรอบที่แล้วรอบที่แล้วมันคล้ายๆ contem นะฮะโน้มถ่วงร่างกายแต่งวดนี้มันเหมือนเปลี่ยนลายเต้นพอเปลี่ยนลายเต้นพอครูต้องดูนับหนึ่งใหม่ละคือครูเข้าใจเรื่องนักเต้นนะเพราะว่านักเต้นเนี่ยพอมันมาลายไหนปั๊บมันต้องไปลายนั้นจนกว่าจะพัฒนาถึงสุดยอดของลายเต้นพอเรามาเปลี่ยนปั๊บน้องต้องนับหนึ่งใหม่ครูชอบความรู้สึกของตัวนักร้องวันนี้นักร้องเนี่ยอารมณ์ที่เขาส่งมาให้เราเห็นเนี่ย ค่อนข้างแบบว่าชัดเจนมากกับการวิธีการร้องบ่งบอกตัวตนบ่งบอกทุกอย่าง action เนี่ยต้องถือว่าเป็นนางเอกมโนราคนหนึ่งเลยล่ะที่เล่นบทบาทอย่างนี้ได้นะฮะ ท่าศาลาเนี่ยไม่มีอะไรโดดเด่นเลยแต่ว่าอันนั้นก็ได้อันนี้ก็ได้อันนั้นก็ได้สิ่งเล็กๆน้อยๆมารวมกันก็เลยดูว่า งานนี้ก็ยังเอาตัวรอดกันได้
ขอบคุณค่ะ
มาดูสันทรายนะครับลานรักลานเทอันนี้ครูก็ ยอมรับ วิธีการคิดนะฮะว่าคิดเพลงรักได้สะอาดตา พาเรื่องมาจากหญิงคนหนึ่งเราบอกเรื่องราวของชายคนหนึ่งที่จากกันไปแล้วพี่สาวมาบอกถ้าคิดถึงก็ไปหาเขาสิอันนี้มันเรื่องราวที่จูงง่ายๆให้เราเข้าใจว่าตัวเล่นจะไปไหนนะฮะอันนั้นถือว่าโจทย์ก็ค่อนข้างแตกเหมือนกันแล้วคิดงานได้ดีส่วนตัวเล่นครูก็ยังชอบแม่หญิงคนเดิมนะฮะดูว่าเธอเป็นศักดินามากเป็นเจ้ามากๆนะฮะดูท่าทางการเดินการอะไรนี่ดูดีมากคือดูแล้วเชื่อมาร่วมการเต้นวันนี้ขายการรำ
ง่ายๆเลย
contem ภาคเหนือนะฮะ คือขาย contem การรำ modern มาให้เห็นเดียวว่าเป็นอย่างนี้นะใครจะแพ้ใครชนะอย่าเสียใจนะครับรอบนี้ใครเข้ามาเนี่ยไม่ธรรมดาเลยขอบคุณครับ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
และโรงเรียนสุดท้ายที่ผ่านเข้ารอบชิงแชมป์ฤดูหนาว ได้แก่ โรงเรียน ท่าศาลาประสิทธิ์ศึกษาครับ
คุณโน้ตยิ้มเลย
เป็นภาพดีมากเลยอ่ะ
ค่ะน่ารักมากๆเลยเห็นทั้งสองโรงเรียนนะคะ
ดีจังเลย
จับมือกันแล้วก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันค่ะ
เราไม่ได้แค่จับมืออย่างเดียวนะเดินมาบอก เหมือนว่าเอ้ยไม่เป็นไรนะเฮ้ยเราเพื่อนกันนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้กำลังใจ ให้กำลังใจกันนะคะ
โอ้โห
ค่ะ เราก็ทำเต็มที่แล้วนะคะ
ไม่เป็นไร
ปีหน้าน้องก็อาจจะไม่ได้มาแล้ว
คือจบม.6 แล้วใช่ไหมคะ
ก็ขอให้น้องๆสู้ต่อไปนะคะ
ก็ มาช่วยสอนน้องๆได้นะคะ
ค่ะก็ขอขอบคุณป้อแม่แล้วก็คุณครูทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้แล้วก็คอยสอนเรามาตลอด ขอบคุณค่ะ
อยาก บอกว่า รักพ่อนะคะ ทุกอย่างที่พ่อสอน พอกลับไปถึงบ้านก็
คุณพ่อสอนอะไรคะ
ให้หนุ่ยพยายามหลากเสียง ออกให้ชัด แม่ก็ สนับสนุนในเรื่องกิน อยากกินให้ได้ก็ให้กิน ว่าจะไม่ร้องแล้ว
ขอบคุณครับ
และวันนี้นะคะโรงเรียนสุดท้ายที่ผ่านเข้ารอบชิงแชมป์ประจำฤดูฝนนะคะนั่นคือโรงเรียนท่าศาลาประสิทธิ์ศึกษาจากจังหวัดนครศรีธรรมราชรับทุนการศึกษา 20,000 บาทจากน้ำผลไม้ดีโดดูโอและแปรงสีฟันซอลใหม่ค่ะ อีกหนึ่งโรงเรียนนะคะสันทรายวิทยาคมจากจังหวัดเชียงใหม่รับทุนการศึกษา 20,000 บาทเช่นเดียวกันค่ะ
ขอบคุณกรรมการทั้ง3ท่านขอบคุณครับขอบคุณน้องสองโรงเรียนด้วยครับ สัปดาห์หน้านะครับคุณผู้ชมครับพลาดไม่ได้เด็ดขาดนะครับศึกสายเลือดครับชิงแชมป์ฤดูฝน
ใช่แล้วค่ะระหว่างโรงเรียนเทพมิตรศึกษาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานี
กับท่าศาลาประสิทธิ์ศึกษาจากจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
ปักใต้กับปักใต้บ้านเราเจอกันนะนี่
ใครจะอยู่ใครจะไปแต่สัปดาห์หน้าเริ่มการแข่งขันด้วยเพลงช้าก่อนสะสมคะแนนไปอีกสัปดาห์หนึ่งมาเจอกับเป็นรอบเพลงเร็ว2รอบใครได้คะแนนนำก็ได้เป็นแชมป์ประจำฤดูไปเลย
และสำหรับวันนี้นะคะเราทุกคนต้องลาไปก่อนนะคะเพราะหมดเวลาแล้วเจอกันเสาร์หน้าห้ามพลาดนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ